เมื่อสักครู่เนี้ยค่ะ ดูคลิปที่คุณ Kru Tony ได้นำเสนอเป็นเด็กของโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ใช่ไหมคะถามนิดนึงค่ะ เวลาที่คุณครูไปตั้งกล้องในห้องเรียนนะคะ เด็กๆเขาเก่งไหมคะ หรือว่าเขาตื่นเต้นผิดปกติ หรือว่า มันไม่ใช่วันปกติและมันไม่ใช่วันธรรมดาเขามีความรู้สึกแบบนี้ไหมคะ
ต้องถามผู้ชมก่อนนะครับท่านใดที่ชมคลิปเมื่อสักครู่เนี่ย ท่านมองสมมติท่านเป็นกรรมการท่านรู้สึกว่าเด็กตื่นเต้นหรือไม่ตื่นเต้นถ้าทุกท่านดูเนี่ยเด็กเล่น
เขาไม่ได้สนใจเลยไหมคะ
ไม่สนใจกล้องไม่มีใครมาสนใจกล้อง
เขาไม่ได้สนใจกล้องครับ
หรือว่าคุณครูแอบติดไว้ตรงนี้หรือเปล่าคะเด็กๆเลยไม่
เลย
ไม่มีฮะ
เห็น
ไม่มี
<chuckles>
นะฮะ เดี๋ยวเราจะเฉลยให้ดูนะครับเดี๋ยวจะถอดให้หมดเปลือกเลยว่าคลิปนี้ได้มาอย่างไรนะครับคลิปนี้ถ่ายรอบเดียวครั้งเดียวนะครับกับเด็กห้องนี้นะครับไม่มีการเบิ้ล2ครั้งแล้วบางทีเนี่ยเรามีหลายห้องถูกไหมครับแต่โรงเรียนบางโรงเรียนเนี่ยมีห้องน้อยแต่ไม่มีเทคนิคต่อนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับเรามีหลายห้องเนี่ย ก่อนที่จะเป็นคลิปนี้ผมนำกระบวนการนี้เรื่องนี้ไปสอนกับอีกห้องหนึ่งก่อนแล้วไปทดลองก่อนว่าเรา
เหมือนไป try out แล้วเนาะเป็นยังไงบ้างใช่
ทำได้ดีขนาดไหนเราต้องมีอะไรต้องปรับบ้าง
ค่ะ
ใช่
เราก็ดูตรงส่วนนี้เนี่ยกล้องมันไม่ค่อยโอเคเลย
มุมนี้ไม่สวยอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง กว่าผมจะได้มุมที่ให้ทุกท่านเห็นเนี่ยโอ้โห ใช้เวลาพอสมควรนะครับคิดค้นมานะฮะว่า ข้างหลังเป็นยังไงกระดานก็ไกลคนซูมก็เดี๋ยวไม่เห็นหน้านักเรียนไม่เห็นพฤติกรรมแต่พอมาได้มุมเนี้ยครับเกิดจากการที่ไปตั้งตรงประตูทางเข้า
อืม ครับ
ของห้องเลยด้านหน้า
แล้วก็เป็นมุมทะแยงไปแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง แล้ว เนี่ยครับ
เฉียงๆไปนิดหนึ่ง
นี่คือสิ่งที่ผมใช้ถ่ายคลิปเมื่อสักครู่
กล้องมือ
อืม
ไม่ใช่
ถือธรรมดาเลยเนาะเออธรรมดาเลยนะฮะ
กล้องมือถือไม่ใช่แบบว่ากล้องถ่ายทำอะไรเดี๋ยวจะให้ดูด้วยว่าคนที่ถ่ายคือใครนะครับอุบไว้ก่อนใช้ไมค์ครับเป็นไมค์ไวเลสแล้วก็เราเอามาสอนในเด็กห้องนี้ครั้งแรก
คุณครูใช้ไมค์ด้วยไหมคะ ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่บอกเขาคือว่า นักเรียนเรียนกับครูอย่างเต็มที่เต็มความสามารถไม่ต้องกังวลอะไรเลย
อืม
เดี๋ยวครูอัดคลิปนะหนูไม่ต้องสนใจกล้องอ่ะสนใจครูสนใจกระบวนการเรียน
อืม
กับครูเนี่ยแล้วก็ตอบผิดตอบถูกไม่เป็นไรเอาเต็มที่
ถ้าตอบผิดเป็นไรไหมคะสมมุติเขาเรียนแล้วเขาตอบผิดอะแล้วเรากำลังอัดคลิปอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เป็นไรเลยเออ
เราก็อุ๊ยเนี่ยเราจะเอาคลิปเนี้ยส่งประเมินแล้วเด็กดันตอบผิดอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เป็นไรเลยไม่ต้องซีเรียสเลยนะนั่นคือธรรมชาติของความเป็นจริงครับ ถ้าเด็กแบบตอบถูกตอบผิดครูยังพูดคำถามไม่จบเลยเด็กตอบแล้วอย่างเงี้ยอันนี้คุณเมคแน่นอนกรรมการรู้ทันทีว่าอันนี้ถ่
อืม
ครับ
ายมากกว่า5 รอบแล้วล่ะ
นี่ บางทีเนี่ยคุณครูเนี่ยเขียนสคริปต์ให้เด็กเลย
เออตอบตามนี้
สอนไป
ต้องตาม
นะ ตอบตาม
สอน
นี้
นี้นะ
ไปสอนไปเด็กสักพักเด็กเฮ้
เออ
ครูบอกยังไม่ถึงคิวเฮ้เลย
ใจเย็นลูกใจเย็น
รีบเฮ้ไปไหนต้องคิวที่ 2สิยังไม่ถึงเฮ้เดี๋ยวก่อน
<chuckles> วิดีโอก็ใช้ไม่ได้แล้วครับ
นะ <laughs> ครับ
คุณครูโทนี่เมื่อสักครู่คุณครูบอกว่าคุณครูสอนม.6 มีอันนี้เป็นห้องที่3แต่ว่าเรียนครั้งแรกถูกไหมคะ
ห้องที่2 เรียนครั้งแรก
ห้องที่ เรียนห้องที่2เรียนครั้งแรกทีนี้สมมุติโรงเรียนน้องอ่ะ
ถูกต้อง
มีป.1 ห้องเดียว
อืม
แต่น้องอ่ะจะต้องอัดคลิปน้องไม่สามารถไปสอนกับป.2 แล้วมุมนี้ไม่ได้อ่ะน้องต้องสอนป.1
อืม
อ่ะน้องจะทำยังไง
อืม
ครับ
ดีคะอยากให้แบบ บอก how to ตรงนี้หน่อยว่าคือมันต้องมีหลายโรงเรียนนะคะที่ ชั้นหนึ่งอ่ะมีห้องเดียวหรือเราอ่ะสอนชั้นเดียวอย่างเงี้ยห้องเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ครับ ถ้าพูดตรงๆนะครับ หากคุณครูจะสอนซ้ำนะ เอาประเด็นสอนซ้ำก่อน
อาๆค่ะๆ
ซ้ำด้วยการทบทวนทำให้เด็กเขาเข้าใจว่ามันไม่ใช่การสอนซ้ำเหมือนเดิม 100% แต่เป็นการทบทวนหรือคุณครู
อืม
add on สิ่งใหม่เข้ามา
ครับ
ขอแบบเต็มที่นะ อย่าเกิน 3 ครั้งเลย
ใช่
2-3 ครั้งเนี่ยถ้าจะซ้ำนะครับกรณีถ้าจะซ้ำแต่หากคุณครูไม่อยากที่จะซ้ำ
ค่ะ
คุณครูสอนเด็กกี่เรื่องครับ ในเทอมเทอมหนึ่งในปีการศึกษา
อืม
อ๋อหลายบทอยู่หลายหน่วยถูก
1ปีงบประมาณ 1
ใช่เรา
ไหมคะ
หลายเรื่อง
ก็เลือกได้เนาะ
เราสามารถที่จะทดลองกับเรื่องนี้ได้กระบวนการนี้
อา ใช่
แล้วมันไม่ work
เราก็เปลี่ยนเนื้อหาไป
เราก็เปลี่ยนเนื้อหาไป
แปลว่าเปิดเทอมใหม่พฤศจิกาเนี้ย
อา
น้องตั้งกล้องทุกวันน่ะเพราะว่าโรงเรียนน้องมีห้องเดียวน้องก็ตั้งกล้องทุกวันมันจะต้องดีสักวันหนึ่งถูกไหมคะ
ได้ครับเราก็มาเลือกที่ดีที่สุดอะ